แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องผองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน
สาธิตบางนานามประเดือง แหล่งประเทืองเรื่องปัญญาสง่าศรี สถานศึกษาสร้างอบรมบ่มคนดี ล้วนเปรมปรีเกียรติดำรงสมอุรา วิชาการศิลป์ดนตรีกีฬาเด่น เล่นเราเล่นเรียนเราเรียนเพียรศึกษา เลือดเขียวขาวพี่น้องเราสาธิตบางนา เน้นจัญญาสามัคคีมีวินัย ดอกแก้วดอกโมกน้อมนำใจสู่ ทุกคนเชิดชูครูอาจารย์สถานศึกษา มีปัญญาเปรียบดังเพชรดูงา นตาเทิดทูนชาติศาสน์กษัตราหาได้เปรียบปานแม้ห่างไกลแต่ใจยังคงอยู่ รำลึกคุณครูคู่ความดีเป็นสีสถานดำรงธรรมมันสร้างความดีอยู่ชั่วกาลสมดังนามเกียรติกล่าวขานสาธิตบางนา
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตบางนา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท อันเป็นวาระสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ ผ่านระบบออนไลน์ในปีนี้ ทุกวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญยิ่งของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่จักได้แสดงความจงรักภักดี และเทิดพระเกียรติคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ซึ่งเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย พระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ล้วนเป็นไปเพื่อบรรเทาทุกข์ และพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุข แก่อาณาประชาราษฎร์และบ้านเมืองเสมอมาโดยมิทรงย่อท้อ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาคุณที่ทรงปฏิบัติอย่างมากมาย ล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงข้าพุทธเจ้าและประสบกนิกรต่อไป ณ สุภวาระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนสาธิตบางนา ขอพระราชทานพระราชวโรกาสแสดงความจงรักภักดี น้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล หากมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำริดสมพระราชหฤทัยปรารถนาทุกประการ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทั่วทุกทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประสบนิกรชาวไทยทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ นักเรียนทั้งหมด ตรง
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพองชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชนภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่อง